เช่นเดียวกันที่จังหวัดมุกดาหารครับก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาตินะครับวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ นายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาพระราชทานจิตอาสาเก้าศูนย์สี่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้เก็บขยะปรับภูมิทัศน์อยู่ที่บริเวณอุทยานสมเด็จย่าฐานวรพัฒน์บ้านหน้าม่วงหมู่ที่หกตำบลดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารอย่างพร้อมเพรียงกันครับ ทางนี้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยมาตั้งแต่อดีตกาลนำมาถึงความสงบสุขและเกียรติภูมิของราชอาณาจักรจนฮอดปัจจุบันการทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นพระวีรกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขับไล่อริยราชศัตรูเพื่อสร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทย พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลไปทั่วประเทศพีเป็นมหาวีรกรรมที่เลื่องลือปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ให้ชนรุ่นหลังได้รำลึกตราบจนฮอดสู่มื้อนี้ครับ